MiLLi Move วันนี้นะคะอยากจะชวนมาแก้ปัญหาเจ้านายลูกน้องก่อนจะสายเกินไปค่ะย้อนกลับไปไตรมาส 1 ปี 2022 ที่ผ่านมานี้นะคะชาวอเมริกันเนี่ยเขาไปทำการสำรวจคนที่ตัดสินใจลาออกจากการทำงาน 18,600 กว่าคนนะคะไปถามว่าอะไรเป็นเหตุจูงใจที่ทำให้เขาตัดสินใจลาออกค่ะพบว่าประมาณเกือบ1 ใน 3 หรือว่า 28% บอกว่าเพราะการบริหารจัดการที่ไม่ดีนะคะพูดภาษาที่ง่ายกว่านั้นก็คือเพราะเจ้านายของพวกเขานั่นเองค่ะดร.โรซิน่า ราซิโอปินะคะซึ่งเขาเป็น CEO แล้วก็ประธานเครือข่ายให้คำปรึกษาของ Women Unlimited ค่ะเขาบอกแบบนี้นะคะบอกว่าจริงๆแล้วการเป็นหัวหน้าคนหรือว่าเป็นเจ้านายเป็นเรื่องที่ท้าทายอย่างมากทีเดียวนะคะเพราะไม่มีตำราไหนค่ะที่บอกว่าเจ้านายที่ดีควรเป็นอย่างไรไม่มีใครมาสอนคุณนะคะว่าการเป็นเจ้านายต้องทำแบบนี้นี้นี้นะคะแต่ว่าสิ่งที่เขาต้องเผชิญก็คือความท้าทายจากรอบด้านเพราะว่าบางครั้งนะคะเจ้านายก็อาจจะโฟกัสกับงานจนเกินไปทำงานหนักจนเกินไปจนมองข้ามความสัมพันธ์แล้วก็กลายมาเป็นปัญหาในท้ายที่สุดนะคะแต่ถ้าคุณนะคะเริ่มกำลังมีปัญหากับหัวหน้าหรือว่าเจ้านายของคุณนะคะอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจลาออกค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วยังมีทางแก้นะคะลองทำตาม 5 วิธีนี้ก่อนค่ะวิธีที่ 1 เลยนะคะเริ่มจากการพูดคุยกันก่อนเลยนะคะคุยกับหัวหน้างานกับเจ้านายของคุณแบบตรงๆเลยนะคะว่าเราจะทำงานร่วมกันให้ดีที่สุดได้อย่างไรบ้างนะคะซึ่งต้องยอมรับนะคะว่าจริงๆแล้วเจ้านายกับลูกน้องอาจจะมีความคิดความเห็นที่ไม่ตรงกันสักเท่าไหร่มาไฟจูนกันก่อนนะคะ3สิ่งที่ต้องคุยอย่างแรกคือการจับ priority หรือว่าการจับลำดับความสำคัญของงานนะคะเราจะได้เข้าใจนะคะว่าเจ้านายเราหัวหน้าเราให้ความสำคัญกับอะไรมากที่สุด2ก็คือเรื่องของ deadline ในการทำงานนะคะเพราะว่าถ้าดูแล้วว่าอะไรสำคัญและจำเป็นต้องทำเร่งด่วนแค่ไหนต้องส่งงานเมื่อไหร่จะได้ clear cut ให้ชัดเจนไปนะคะและสุดท้ายคือวิธีสื่อสารระหว่างกันนะคะซึ่ง3เรื่องนี้ควรจะมีการทบทวนพูดคุยอยู่บ่อยๆนะคะและถ้าคุณแก้ปัญหาให้กับหัวหน้างานให้กับเจ้านายคุณได้คุณเองก็มีโอกาสนะคะที่จะไม่มีปัญหากับเจ้านายและหัวหน้าแน่นอนเพราะว่าคุณช่วยแบ่งเบาภาระให้กับเขานั่นเองค่ะวิธี2นะคะก็คือต้องหาสาเหตุให้เจอนะคะว่าปัญหาเกิดจากอะไรค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการมอบหมายงานที่ไม่ชัดเจนหรือไม่ก็มีการ feedback ที่ไม่เคลียร์นะคะทำงานต่อยากลำบากหรือบางครั้งเราเสนอโปรเจกต์ใหม่ๆนะคะอยากทำงานใหม่ๆไปหวังในการเติบโตในหน้าที่การงานแต่ไม่ได้รับการตอบรับแบบนี้เป็นต้นเราจะได้รู้นะคะว่าปัญหาที่แท้จริงอยู่ตรงไหนกันแน่หาให้เจอก่อนค่ะส่วนวิธีที่3นะคะก็คือพอรู้ปัญหาแล้วต้องแก้ที่ต้นเหตุค่ะจงรู้เลยนะคะว่าต้นเหตุของปัญหานั้นคืออะไรและเราจะแก้มันด้วยวิธีไหนนะคะแต่จำไว้อย่างค่ะมีปัญหาบางอย่างที่แก้ได้ แต่ปัญหาบางอย่างก็แก้ไม่ได้นะคะ เราควรเลือกโฟกัสกับสิ่งที่เราสามารถแก้ได้ ไม่ว่าจะด้วยการพูดคุยนะคะ หรือว่าการทำความเข้าใจในรายละเอียดงาน ระหว่างเรากับเจ้านายนะคะ หลังจากนั้นพยายามประเมินปัญหานั้นด้วยใจเป็นกลางหน่อยนะคะ เราจะได้พอเห็นวิธีว่าทางออกของปัญหานี้จะมีวิธีไหนมากกว่าที่เราทำไปแล้วในปัจจุบันบ้างค่ะวิธีที่ 4 นะคะก็คืออย่าโฟกัสที่คนนะคะ ให้โฟกัสที่งานโดยเฉพาะถ้าเราต้องวิพากษ์วิจารณ์ค่ะ โดยปกติแล้วถ้าเรามีโอกาสพูดคุยกับหัวหน้ากับเจ้านายเราแบบตัวต่อตัวโดยตรงเนี่ยนะคะ อย่าพยายามไปจี้จุดเขานะคะว่าตัวเขาไม่ดีอย่างโน้น พฤติกรรมของเขาไม่ดีอย่างนี้ นิสัยเขาไม่ใช่แบบนั้นแบบนี้ไม่ work เลยนะคะ เราควรเป็น professional แยกเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวค่ะ ให้โฟกัสที่งานเป็นหลักเลยนะคะ แล้วก็จงเข้าใจด้วยนะคะว่าสิ่งที่เขาเนี่ยพยายามจะทำก็หวังว่าจะทำให้งานดีขึ้นเหมือนกันนะคะ ดังนั้นเวลาไปพูดคุยค่ะ อาจจะเปิดประโยคด้วยที่ว่าเราขอบคุณนะคะ ที่เจ้านายที่หัวหน้าของเราเนี่ยพยายามที่จะพัฒนาเรา หรือทำให้งานของเราเนี่ยคล่องตัวขึ้น และทำให้เราเก่งขึ้นค่ะ แต่จะดีกว่าไหมถ้าเราปรับเปลี่ยนกระบวนการวิธีการทำงานหรือว่าสไตล์ให้เป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งน่าจะทำให้เนื้องานนั้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นทำงานได้เสร็จตามเป้าหมาย แล้วก็ทำให้ทุกคนนั้นสบายใจมากขึ้นนะคะ ซึ่งการโฟกัสที่เนื้องานเป็นหลักเนี่ยจะทำให้ทั้งสองฝ่ายเข้าใจตรงกันค่ะว่าเรามาด้วยวัตถุประสงค์เดียวกันก็คือมาเพื่อพัฒนางานพัฒนาองค์กรให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป ไม่ได้มา blame กันและกันแบบเป็นเรื่องเฉพาะบุคคลค่ะสุดท้ายนะคะคิดบวกเข้าไว้ค่ะ เรื่องนี้อาจจะไม่ง่ายสักหน่อยโดยเฉพาะใครที่อาจจะเจอเจ้านายจอมเฮี้ยบ หรือว่าเจ้านายที่เป็น toxic นะคะ แต่อย่างไรก็ตามจำไว้เลยค่ะว่าไม่มีเจ้านายหรือว่าหัวหน้าคนไหนที่ตื่นมา พร้อมกับความคิดที่ว่าเขาจะจัดการลูกน้องคนนี้ยังไง เขาจะทำให้ลูกน้องคนนี้เดือดร้อนในรูปแบบไหนไม่มีนะคะ เราคิดบวกเข้าไว้ค่ะว่าจริงๆทุกคนก็โฟกัสที่เนื้องานเป็นหลักนะคะ และหลายคนก็อยากจะให้ความสัมพันธ์ของคนในองค์กรดีด้วยค่ะ แต่อาจจะด้วยแรงกดดันที่เขาได้รับมาจากเบื้องบนอีกครั้งหนึ่งแรงกดดันที่เขาได้รับจากลูกค้าอีกครั้งหนึ่งหรือแม้แต่แรงกดดันจากสภาพเศรษฐกิจในปัจจุบันนะคะทำให้เขามีการแสดงออกในด้านความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยดีนะถ้าแบบนี้เราเนี่ยแทนที่จะไปโทษเขากลับเข้าอกเข้าใจซะด้วยค่ะ แต่ถ้าคุณเองนะคะพยายามทำและตั้งแต่ข้อ 1 2 3 4 5 แต่แล้วท้ายที่สุดนะคะทั้งตัวเนื้องานที่คุณทำกับเจ้านายของคุณก็ไม่มีประสิทธิภาพ ความสัมพันธ์ก็ไม่ดีขึ้นนะคะ ถ้าถึงเวลานี้คุณจะคิดทบทวนที่จะลาออกอีกครั้งก็หาใช่เรื่องแปลกค่ะ แต่มีอีกหนึ่งวิธีที่อาจจะพอทำได้นะคะ คือลองไปคุยกับคนที่อยู่มาก่อน หรือคนที่เคยทำงานกับเจ้านายเราคนนี้มาก่อนนะคะ ว่าเขา handle หรือเขาจัดการในการทำงานร่วมกับเจ้านายของเราณปัจจุบันนี้อย่างไรนะคะ ลองนำวิธีของเขามาปรับใช้อาจจะได้ผลก็ได้ แต่ถ้าที่สุดนะคะถ้าทำแล้วไม่ได้ผลจริงๆ ค่อยตัดสินใจที่จะเดินหน้า ในรูปแบบต่างๆ เช่น การลาออกไปหางานใหม่ หรือว่าการ rotate ไปทำส่วนงานใหม่นะคะ ที่จะได้ไม่ต้องไปเจอกับคนที่อาจจะไม่ match กับเราในแง่ของการทำงานก็ได้ค่ะ